เกษตรอินดี้สวัสดีจ้า ตื่นเช้ามามื้อนี้ ปลายเดือนพฤศจิกาแล้วเด้อจ้า ฝนหลงฤดูพี่น้อง เพิ่งเซาหว่างหั้นจ้ะ ตอนนี้ 7 โมง 50 จ้ะ เพิ่งสิเซาตกจ้ะ ก็เลยย่างออกมาเบิ่งความเสียหาย ตกเบิดคืนพี่น้อง แฮงคักจ้ะ เดี๋ยวตก เดี๋ยวตก ตกหนักแฮงจ้ะ กะหนวกหูแฮง กะหลับไปตอนใดบ่ฮู้จ้ะ นี่เด้อจ้ะ พาฝนหลงฤดู น้ำหลายแฮงพี่น้อง จะว่าท่วมเบิดจ้ะ นี่จ้ะ พุ้นจะหน้าคอกแพะ ไก่ลุยน้ำอยู่เด้อจ้ะ ลุยน้ำหากินเขียดกินอึ่ง หน้าคอกแพะเก่าก็เป็นป่าหญ้าแพงโกลาพี่น้องจ้ะ เบิ่งสภาพ น้ำเฉิดแฉะแฮงจ้ะ นึกว่าสิบ่ตก แต่ว่าตกแล้วก็ท้องฟ้าก็ปลอดโปร่งอยู่จ้ะนี่ ก็มีหมอกนิดหน่อยจ้ะ เห็นแสง มื้อวานครึ้มเบิดมื้อพี่น้องจ้ะ นี่ ไปพาชม อันนี้ก็เป็นบ่อแหนแดงของเฮาเด้อจ้า แต่ว่าบ่ได้ใส่น้ำหลายปานนี้จ้ะพี่น้อง มันมาจากทางหลังคาพุ้นจ้ะ คิดนำอยู่ ย้านว่ามันสิท่วม ถ้ามันน้ำมันหลายเกินไป มันก็สิขาดแม่จ้ะ ผ้ายางเฮานี่จ้ะ เดี๋ยวก็ อันนี้เป็นปุ๋ยคอกจ้ะ เฮาใส่ปุ๋ยคอกใส่ไป 2 บุ้งกี๋ เป็นฝุ่น บ่แม่น 2 บุ้งกี๋ เคิ่งกระสอบจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ กว้าง 2 เมตร คูณ 3 เมตร 50 ฝั่งนี้ก็เป็นเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองจ้ะ เป็นหุ่นน้อยจ้ะ ก็น้ำตกมาจากทางหลังคานี่พี่น้อง ก็คิดนำอยู่นี่ เกือบล้นจ้ะ เดี๋ยวต้องได้ตักออก แต่เบิ่งก่อนจ้ะ อันนี้ก็บ่ได้เลี้ยงหยัง เลี้ยงแต่แหนแดง ลงดอกจอบกับสาหร่ายไว้นิดหน่อยจ้ะ บ่มีสัตว์น้ำเด้อจ้ะในนี้ แต่อนาคตอาจสิได้เอาปลาหางนกยูงมาปล่อยจักหน่อยจ้ะ ย้านลูกน้ำจ้ะพี่น้อง นี่ก็เป็นหอยเชอรี่สีทองเป็นลูกเขา นี่จ้ะพี่น้อง น้ำเกือบท่วมปิมปิมเบิดเลยนี่จ้ะ เดี๋ยว อันนี้ต้องได้ตักออกจั่งซั้นมันสิล้นไปหาขอบผ้ายางสีดำนี่ ก็คือจุได้แค่ขอบผ้ายางสีดำเด้อจ้ะ ถ้าเลยนั่นมาก็คือน้ำก็สิรั่วจ้ะ เพราะว่ามันก็มีฮูนำอยู่จ้ะ ก็ทั้งพี้ก็บ่ล้นจ้ะ ทั้งพี้ก็ได้อยู่จ้ะ ทั้งนี้นี่มันสิมีฮูระดับน้ำอยู่อัตโนมัติ ถ้าล้นก็คือฮั่วออกก็สิได้ส่ำนี้แหละจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ พาชมหอยเชอรี่สีทอง นี่จ้ะ ก็เช้าๆ กันก็ย่างหากินกันเด้อจ้ะ ที่ลุ่มๆ อยู่หั่นเป็นบักฮุ่งดิบพี่น้อง นี่จ้ะ เมื่อวานได้เอาบักฮุ่งปอกเปลือกแล้วก็มาโยนลงจ้ะ พอเช้ามาสิเบิดเลยเด้อจ้ะนี่ คือเขาลุมกินกันจังซี่ล่ะจ้ะ มันสะท้อนแสงพี่น้อง บังไว้อะ นี่ อันนี้สิเป็นลูกสีทองกับสีสนิม เฮาเลี้ยงปนกันเด้อจ้ะ แต่ว่าไข่นี่ พ่อแม่พันธุ์นี่ เฮาแยกผสม แต่ตอนเลี้ยงก็คือเฮาปนกัน เพราะว่าตอนน้อยๆ เขาสิเป็นสีทองเบิดจ้ะ สีสนิมเขาก็เป็นสีทองจ้ะ พอโตขึ้นเขาจั่งสิออกสี สีทองก็เป็นทอง สนิมเขาก็สิเริ่มเข้มขึ้นจ้ะพี่น้อง อันนี้คือทองจ้ะ อันนี้สนิม เดี๋ยวจะให้พี่น้องเบิ่ง ก็คือเนี่ยสนิม นี่จ้ะ สนิมนี่ตอนน้อยๆ เขาก็สิเป็นสีทองทั้งโตทั้งกระดอง พอใหญ่ขึ้นเขาก็สิเริ่มเข้มจ้ะ เริ่มเข้ม แต่ทองนี่เขาก็สิทองไปตลอดชีวิตเขาแหละพี่น้อง สีเขาสิสดกว่าจ้ะ นี่นะจ๊ะ บ่อนี่ เอาหอยมาปล่อย 300 แล้ว พอเขากินเก่งปุ๊บ น้ำเริ่มเหม็นเริ่มเน่าพี่น้อง ก็เลยเอาปลาหางนกยูงมาปล่อย แล้วก็เลี้ยงสาหร่ายกับเลี้ยงแหน ก็เลยสิบ่ได้เลี้ยง บ่ได้ลงหอยแล้วเด้อจ้ะ ถ้าอนาคตสิลงนี่ ถ้าน้ำหายเน่าแล้วก็สิปล่อยให้แหนเขาบำบัดน้ำไปก่อน พอหายเน่าแล้วเฮาจั่งสิลงเป็น ลงลูกน้อยๆ ได้จ้ะ ก็คือถ้าเกิดว่าเฮาสิเลี้ยงขุนนี่ สำหรับโตไซส์สิขุนนี่ เขาสิกินเก่ง ถ่ายเก่ง น้ำสิเน่า เฮาต้องมีหม่องที่ระบายน้ำจ้ะพี่น้อง อ่างหม่องนี่ก็มีหม่องท่อระบายน้ำออกฝั่งพุ้นเด้อจ้ะ อ่างนี่ก็สิระบายออกข้างหลังพุ้นเด้อจ้ะ คือเฮาก็เลยเปลี่ยนว่าเอาไปใส่หม่องที่เขาสามารถระบายน้ำได้จ้ะ หม่องนี้ก็คือเฮายังบ่ทันได้เฮ็ดหม่องระบายน้ำจ้ะ เดี๋ยวต้องได้ต่อท่อระบายน้ำออก ถ้ามีหม่องระบายน้ำ เฮาก็สามารถที่สิเลี้ยงหอยไซส์ใหญ่ได้เพื่อขุนจ้ะพี่น้อง พาไปเบิ่งทางพุ้นเด้อจ้ะ อันนี้ก็เป็น อันนี้เลี้ยงเพาะแหนแดงกับเลี้ยงปลาพี่น้อง ก็คือแหนแดงนี่เฮาสิใส่แค่ 1 ส่วน 4 ของบ่อจ้ะ 1 ส่วน 4 เรา เพราะให้เขาขยายไปเองจ้ะ เลี้ยงแหนก็เลี้ยงสาหร่ายจ้ะ เห็นบ่จ้ะ นี่พี่น้องเชอะแฉะเบิดท่วม น้ำท่วมนะจ๊ะ ก็เลยว่าต้องระบายน้ำออกจากบ่อนี่ ก็เลยจักสิระบายไปทางใด เพราะว่าเขาท่วม ท่วมทั้งเบิดเลยพี่น้อง เบิ่งจ้ะ อันนี้ก็ ว่าถ้าพรุ่งมื้ออื่นฝนบ่ตกก็สิกักน้ำไว้ก่อน มื้ออื่นสิปล่อยออก ให้ระดับน้ำบ่เกิน ปกติสาวอินดี้ใส่อยู่บ่เกิน 15 เซนพี่น้อง เพราะว่าหยัง เพราะว่ายามน้ำมันเน่ามันเสีย เฮาก็ปล่อยถิ่ม แล้วเฮาก็เติมเข้าใหม่ มันก็สิใช้เวลาบ่โดนจ้ะ ถ้าเฮามีน้ำไว้หลาย ยามเฮาปล่อยออกเติมเข้า เฮาใช้เวลาโดน สิพาพี่น้องมาเบิ่งเขาเกาะ นี่เด้อจ้ะ อันนี้เริ่มใหญ่แล้วจ้ะ เริ่มปีใหม่ก็สิขึ้นไข่แล้วจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเป็นลังโตดอกจ้ะ เพราะว่าชุดเฮาผสมกันหลายชุดเอามาเลี้ยงในนี่นะจ้ะ นี่จ้ะ เขาก็กินสาหร่ายค่ะ ก็คือกินลำคอของสาหร่ายแบบว่า เกาะไปนำ กินไปนำ กัดกินเบิดพี่น้อง ก็จะเป็นคอลอแคแหลนะ แหนก็กิน จอกก็กินจ้ะ แต่สังเกตว่าถ้ามีอาหารอย่างอื่นที่เขามัก เขาก็แหน จอก ผักตบนี่เขาก็บ่ค่อยกินนะจ๊ะ ถ้าบ่มีนี่เขาก็สิกิน อันนี้เฮาใส่แหน ใส่ไอ้แหน อาทิตย์ละกระสอบพี่น้อง เคิ่งกระสอบแม่จ้ะ เพราะว่าแหนยามเฮาตักน้ำออกแล้ว กระสอบหนึ่งนี่เฮาสิมาลงอันนี้เคิ่งหนึ่งเลยจ้ะ พอสิครบอาทิตย์ปุ๊บ เริ่มเห็นช่องว่างจ้ะ ช่องว่างของแหน เพราะว่าเขาก็กินทั้งอาทิตย์เลยพี่น้อง นี่เด้อจ้ะ นี่ก็กำลังกัดกินกันอยู่เด้อจ้ะนี่ กินแหนค่ะ เขาเริ่มโตใหญ่เขาก็กินหลายจ้ะ บ่อนี่แต่กี้บ่มีกลิ่นนะจ้ะ เดี๋ยวนี้น้ำเริ่มมีกลิ่นจ้ะ ก็เลยว่าเดี๋ยวมื้ออื่นถ้าดินเริ่มแห้ง เฮาก็สิปล่อยน้ำออกจ้ะ <coughs> ถ้าปล่อยออกตอนนี้มันก็สิเชอะแฉะกันไปเบิดเลยเด้อจ้ะ น้ำนี่เฮาใช้วิธีการดมกลิ่นเอาจ้ะ ฝนตกมาเพิ่มกะกลิ่นกะน้อยลงจ้ะ แต่ว่ายังบ่เปลี่ยนนะพี่น้อง เดี๋ยวยังบ่ปล่อย เดี๋ยวมื้ออื่นก่อนจ้ะ ก็ลุ้น ย่านผ้ายางสิรับน้ำหนักบ่ไหวเด้อจ้ะพี่น้อง อันนั้นก็บ่อพ่อแม่พันธุ์จ้ะ ก็บ่ได้มีปัญหาหยังจ้ะ เดี๋ยวสิไปให้อาหารหมูกับให้อาหารไก่ชนกันเด้อจ้า มื้อนี้ก็พาชมโรงเรือนเลี้ยงหอยเชอรี่ หลังฝนตกหนักก็มาสำรวจความเสียหายพี่น้องว่ามีหยังเสียหายบ่จ้ะ กับมื้อนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ